ต่อครับ
มา
นี่ต่อมา
จูบยายจันทร์ แล้วไหนพระจันทร์อ่ะ
เอาอันไหน <laughs> เอาเต็มดวงค่ะ
อ่าเต็มดวงโอเค
เอาไปจัดการพ็อปตัวเอง จัดยังไงคะ
พี่ก๊อฟมองเป็นไงคะ
พี่ว่าก็เดี๋ยวนะ ก็ต้องอยู่แค่ตรงนี้แหละแล้วก็ร้อง
พี่ งั้นหนูก็จะเดินไปไกล เกินสีขาวไม่ได้
ตัวเองเขาเป็น
ไม่ได้ไม่ได้
handheld ได้ไหม
อ่ะงั้นก็ต้องระวัง
อืม
handheld
ไม่ให้ออก อ่ะ
คือ หลักๆเนี่ยเราจะ
อันนี้ มันจะอยู่แค่นี้เอง
คือเราไม่ได้มีพื้นที่เหมือนอย่างเพลงเมื่อกี้ที่ให้เต้นเฮฮาได้ไม่มีพื้นที่เรามีแค่นี้แหละเพราะว่าเราต้องแบบเห็นพระจันทร์ด้วยเห็นอะไรด้วยแต่ว่า ต้องเน้นเรื่องการยั่วเย้า
อืมโอเค
สองคนแทนเพราะอย่างอย่างอย่างที่พี่ดูที่โชว์เมื่อกี้มันมีเดินไปเดินมาด้วยแต่วันนี้เราคงไม่ได้มีพื้นที่ขนาดนั้นแต่ทำไงให้การยั่วเย้าของเราเนี่ยมัน
อืม ยังอยู่
พิเศษ เออเพราะคราวนี้กล้องมันจะจับที่เราสองคนแล้ว
อืม โอเคงั้นเอาเก้าอี้ได้ไหมคะเผื่อแบบอยากลุกนั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามา
อ่าได้โอเค
จะได้มีเรื่องราวได้
เก้าอี้อันนั้นก็ได้ครับพี่หนึ่งนะครับเอามอยมอนิเตอร์ครับ
ได้ไหม
เอาถ้าเต้นปนๆได้ไหม
สองคนผู้ชายพี่ครูขอช่วยครูหน่อย
ไม่ไม่เอาเอาใจออกดีกว่า
ยกเก้าอี้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องมายืน
เหรอ งอนเพราะอะไรต้องคุยต่ออันนี้ต้องมีเรื่องราวเพราะว่าอันนี้มันเคยเล่น งอนเพราะอะไร
ไม่ยอมซื้อของให้
อ่ะไม่ซื้อของให้
งอน
เดี๋ยว
อ่ะ
มัน
เอาตัวนี้เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้มันต้องเป็นเลนเลนแคบเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลนแคบเลยครับ
thank you ค่ะตัวเดียว
เดี๋ยวกล้องก็มา
ไม่ยอมซื้อของให้
cross
ใช่
ให้เขาให้เขางอนก่อนเพลงเพลงเปิดมามันจะไม่ขึ้นเลยถูกไหมมันจะมีดนตรี
แต่ถ้า
ไม่มีอาการ
อัน
อันนั้น
อันนั้นดีกว่าเนี่ยห่างกว่า
ไม่ซื้อของให้
เอ่อไฟเดี๋ยวเอาไฟมา
เราเลยง้อ ถูกเปล่า
ไฟ
แล้วก็ตามตาม feel เพลงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ตัวเองต้องเล่นว่ามันมีกรอบแค่นี้ ปึ๊บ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 
บอกแค่นี้
อ่ะเอาแค่นี้ใช่ป่ะคะกรอบที่เล่นได้มีแค่นี้พอ
ได้เอาไฟ
เพราะฉะนั้น
ตรงนี้ได้ไหมครับซ้ายยิงซ้ายซ้ายอย่างเดียว
พออันเนี้ยเขาเรียกว่า stage พื้นที่ที่เล่นได้หนูเล่นเล่นตรงนี้ได้ ซึ่งมีตอนนี้มีเก้าอี้หนูอยากนั่งหนูอยากยืนหนูยืนด้านด้านข้างๆนี้ได้ข้างนี้ได้ ข้างนี้ได้ข้างนี้ได้นึกออกไหมคะ ถ้าหนูอยากจะมาคุยกันตรงนี้ตรงนี้ได้ อืม
หรือหนูอยากทำ blocking หนูทำ blocking ก็ได้นะ
อยากทำ blocking ไหมหรือว่าหนูอยากเล่นตาม feel แล้วแต่
ทำ blocking ก็ดีนะ
blocking ก็ดี งั้นก็หนูก็ทำ blocking แต่ว่าทำใช้อยู่ใน space นี้เออใช่ปะ
กล้องยิง cross เลย
ก็เหมือนเต้นบนเวทีเลย เออ
ใครๆเล่นบนเวทีได้
แต่หนูต้อง เดี๋ยวพี่เขาตั้ง frame เสร็จเดี๋ยวหนูดูว่าหนูขยับไปขนาดไหนเพราะอยากทำ blocking
อืมจะได้รู้ว่า
งั้นเอานี้ออกเลยไหม
ได้
จะเล่นตามเอาเก้าอี้ออกโอเค
ถ้างั้นเอางี้ดีกว่า ลองล่มลอง set blocking ตัวเองไว้ดีกว่าเดี๋ยวพี่วางกล้องตามที่ที่เราอยากเดินดีกว่าง่ายกว่า
โอเคได้ งั้นตัวเองลองเดิน
ถ้างั้นเดี๋ยว
ลองเดิน
ครั้งแรก take แรกผมเก็บขอเก็บกว้าง
ช่วงแรกให้ให้เขาดูหน่อย ว่าหนูมีเดินจากไหนไปไหนอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยลองดู แต่นั่นหมายความว่าพอพื้นที่มันน้อยลงจากของเดิมมันอาจจะขยับสามเก้าอาจต้องขยับแค่เก้าสั้นๆสามเก้าอะไรอย่างเงี้ยใช้พื้นที่แล้วกัน อะตองลองซ้อม เอ่อช่วงสี่เออสี่ verse แรกให้ฟังหน่อย
มาทำฝั่งนี้ดีกว่ามั้งดีไหม
อืม อะไรนะ
คืออะไร
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าไหม
ใช่ของเปล่า
เพื่อมันก็กลับกันเนาะ
นี่
อืม
ครับ
นี่มีพระจันทร์นะอย่าลืมเล่นกับพระจันทร์อ่ะ
และอย่าลืมนะอย่าหันก้นให้กล้องนะครับเพราะเราไม่อยากเห็นก้นทุกท่าน
เดินไหนอ่ะ
คนดู
เราอยากเห็นหน้า
ต้องเดินทางนั้นถูกแล้วเดินทางนี้
อ่ะลองลองซ้อม blocking ให้ดู
จะถอยหลังเดิน
ถูกแล้ว
ทีนึง
เดินถอยหลังเอา
ต้องเดินทางนี้ โหล
อ่ะเล่นเบาๆเล่นเบาๆไม่ต้องใส่เต็มให้ดูทีนึงว่าจะเดินยังไงบ้าง
เออ
โอ้
หนึ่งสองสาม
เดินเดินเดิน
นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยมี
เอาเต็มตัวนิ่งๆเลยครับเอาตัว
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเรื่อยๆไม่
เอาอุ๊ย
นิ่งๆเลย
ต้องสนใจ
อุ๊ยอุ๊ยไม่ถือไม้ทำไมอุ๊ย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้อันนี้เก็บ two shot
ไม่ได้ถือ ไม่ได้ถือ
สองคนนะครับไม่ต้องไม่ต้องซูมนะคือ two shot ตลอดเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน
take ต่อไปเราค่อยเก็บแคบ
น้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรแต่คงใจเธอให้
ต้องช่วยน้อง
คอนเนอร์
เมื่อกี้บิด
สมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพอง
กว้างหน่อยก็ได้ครับกว้างหน่อยเพราะเขาเขาจะเดินห่างกันแล้วเนี่ย
แน่ แน่
อ้าววางนี้ก็ได้
ต่อเลย
ลำพอง
แน่
สมปองหันมาฝั่งนี้
เปิงเปิง
ท่านมองทำยัวยิ้มไปใน
สมปอ
เรา
ใน
ง
แพนแพนตาม
นึกนึก
ตามราวไป
เอาหนูต้องเดินอ้อมอ่ะ
ไม่ต้องเอิญอ้อมฝั่งนี้แหละเล่นเลยเล่นเลย
ไปไหนอ่ะ
อ่า
ไปไหนดีอ่ะเอาแต่ใจตามลำพองเนี่ยท่านมองทำยั่วยิ้มไปในใน
ไม่ผมว่า ผมว่าประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องแคบกว่านี้
เออก็เดินฝั่งนี้
เอาแต่ใจตามลำพองเนี่ยท่านมองทำยั่วยิ้มเป็นในใน
ฉันไม่มองฉันไม่มอง
ฉันไม่จันไม่มอง
ก็ถ้าเกิดใครร้องก็ก็ถ้าเขาห่างกันก็ไปเกาะคุณคนนั้น
มองให้เห็นก่อน
ก็จันคนนี้ครับจัน
ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นเขาอ่ะทำไมเป็นจัน
ก็ มันเปรียบ
ทำไมนะ
เทียบเปรียบเทียบของเขาครับเปรียบเขาเป็นจัน
สรุปเรามีเจลป่ะไม่มีเจลไหม
เปรียบเทียบเขาเป็นจัน
อ๋อสีส้มก็ได้เราใส่สีส้มแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนอันอันนี้คือมันเป็นตามโชว์หรือว่าอะไรเดือนนี้เราคิดเอง
เออใส่ เอาเหรอเป็นพวกแปดห้าเหรอ
เออ
อ่าได้ไม่เป็นไรมา
อ่า
โอเค
เปรียบเทียบ
ไม่ได้ผิด
อ๋อร้อนโอเคโทษโทษ
อันนี้จูบเย้ยจันทร์เหมือนแบบจูบเย้ยฟ้าท้าดินหนูเอาน้องเป็นพระจันทร์ไม่ได้
อืม
เห็นปะ
จันไม่มอง
จันไม่มองจันไม่มอง
จันไม่มองน้องอายอะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นเออ
มันเตือนตรงกลางจันไม่มองน้องอาย
ใจ ถ้าจันไม่มองจันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
เออ ใจใจฉันได้ยังจ้อง
ไม่เก็บเก็บเก็บกว้างก่อนแล้วเก็บแคบแล้วเดี๋ยว
นี่หมอกมาทับดับและดวงดาว
take ที่สองเพราะอันนี้มันไม่ sync ไม่เป็นไรไงเก็บเผื่อไว้แล้วเดี๋ยวพอ cut ที่เล่นจริงอ่ะค่อยเก็บแคบเลยสองคนจะได้มีสี่มุม
มาหอมหน่อย มาหอมหน่อย มาหอม ตั้งตาเออตัวคนเลี้ยวมอง
หนึ่งหนึ่งโอ้ยวายอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มี
เดี๋ยวอันนี้อันนี้จะถ่ายกว้างอันนี้ครับกว้างสี่เหลี่ยมไปเลยอันหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเก็บเก็บครึ่งตัวใช่ครึ่งตัว
อันนี้อาจจะต้องตาม blocking เนาะ
ตัวก็ก็เดี๋ยวมาตัดผสมเพราะเดี๋ยวเทคสองเนี่ยจะเก็บแค่หน้าสองคน
อืม
แล้วเดินไปไหนอ่ะ
อย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวมาตัดผสมกันเพราะอันนี้มันกว้างๆก็ไม่ซิงไม่เป็นไรนิดหน่อย
นี่แหละ
อะไรนะ
ได้ครับ
เล่นดนตรีที่เราเดินเดินเดินใช่
จะเดินแค่ตอนนี้แหละไม่ต้อง
จัน
ได้ครับใส่ไปหน้าเลยแล้วเดี๋ยวฝากเลื่อน
เดินอ้อม จะไม่มองแล้วจะไม่มอ
เอามาให้ให้ให้อยู่ไซส์เลย
ง จะไม่มองแล้วอาย
ไม่เป็นไรต่อลืม
ตรงนี้
จันในมองแล้วก็ไม่ให้
จะไม่มองแล้วอายอะไร มันเรื่องที่ข้าจากเธอดูแล
เราลองปิดไฟบนนี้ได้ไหม
มาหอม มาหอมหน่อยต้นตา
อ๋อพี่กระต่าย อ่าปิดไฟนี้ใช่ไหม
หลับเรียนนะ
มาคนนี้
มาหอมหน่อยหอมหน่อย
อืม
ใช่ไหม
หอมหน่อยอ่าฮะ
มาหอมหน่อยต้นตาไม่เออกูจะเลี้ยวมอง
ปึ่งปึ่งอุ๊ย ไว้
เดี๋ยวนะ ดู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 
จริงๆมันไม่ได้ไปไกลมาก
นี่นะครับ
งั้นของเนเน่ไม่มีอะไรมากของตองพี่อาจจะใส่แค่นิดเดียว ลองใส่ความสนุกกับการได้แหย่เขาหน่อยเพราะตอนนี้มันเออเหมือนเมื่อวานที่ดูไอ้ความสนุกมันหายไป
ฮะ
เออใส่ความสนุกเลย สนุกที่ได้ใช้เวลา
ครับ จะล่อนได้ใช่ไหม
อะไรนะ
จะล่อนได้
จะ
อัน
ใช่ไหม
ร้อนได้อีก
นี้เหรอ
จิโก้ได้อีกไหม จิโก้ได้อีกนะ จิโก้ได้อีกใช่ไหม
อีกเออ
เรามี ตามไป
นี่กระต่ายหรือจิงโจ้
กระต่าย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ฮัลโหล
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่า
โอ้
แต่ว่ากล้องเนี้ยโอ พี่ เอาไหนอะ
ไม่เป็นไรนะ
เออเราก็เราก็โอนะอันเนี้ยน่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ครับ
พระจันทร์ตกน้ำที่ไหนจะสวยเท่าที่เจ้าพระยา
ได้เลยได้
มันจะหอมอย่างเดียว
นี่ใช่ไหม
เอาไหมอ่ะ
เอาไป
ไม่ได้อีกไม่
ใช้ไหมอยากใช้ไหม
เอาไหม อยากเอาไปเล่นอะไรไหม
เอาไปทำอะไร เอาเล่นอะไรอ่ะเฮ้ยคิดคิดท่อนก่อนแล้วเล่นอะไร ฮัลโหล กระต่ายไหมจัน
พี่ขอมให้แล้วไง
เนื้อหาเออเออ
อ่ะเด็กๆลองซ้อม
เออเก็บไว้ในตูดเอาสุดท้าย
เออเอออ่ะลองดูลองดูเผื่อจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
อ่ะน้องๆห่างกัน อย่าห่างกันมากห่างกันแค่ประมาณเมตรครึ่งสองเมตรพออย่าอย่าอย่าห่างกันมากถ้าห่างปุ๊บมันจะกลายว่ากล้องมันจะเก็บ
โอเค
เก็บคนใดคนหนึ่งไปแทนมันจะไม่ได้คู่
ห่าง ห่างได้มากสุดคือหนึ่งหนึ่งแขนหนึ่งช่วง
อ่า
โอ้
อ่าไหนไหนลองดูไหนลองดูไหนนะ
แขนนั่นคือมากสุด
ปางปาง
ไหนอ่ามาห่างออกมา อ่าประมาณนี้
อันนี้คือห่างสุด
นะไม่ต้องอย่าห่างกว่านี้ถ้าห่างกว่านี้เดี๋ยวมันเก็บเก็บไม่หมด
เฟรมทางนี่
อืม
The same
คือ
โอเค
เด็กเออ อ้าว
ก็เดี๋ยวอย่างนี้อันนี้อันนี้ไล่จากดวงจันทร์ลงมาที่น้องเลยครับตอนเปิดโอเค
ก็เดินแค่นี้นะ
พี่ดังขอเพลงครับซ้อมเนาะ
ซ้อมนะ
อ่ะสมาธิ เออดีดีดีใส่ไปเลยสนุกสนุกสนุก
ฮัลโหล
สองสองคนเดินหน้ามานิดนึงไม่ต้องใกล้ฉากมากโอเคแล้วก็อย่า
เฮ้ยเออ